สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ ชล็อตก่อนลิเวอร์พูลลงแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งที่สนามแอนฟิลด์ เรื่องแรกชล็อตยอมรับว่าเกมนัดก่อนที่ไปเยือนแมนซิตี้ครึ่งแรกลิเวอร์พูลโดนซิตี้กดดันอย่างหนักในหลายช่วงเวลาของเกม แม้ไม่ใช่ตลอดทั้ง 45 นาทีก็ตาม เกมนัดนั้นจึงเป็นอีกหนึ่งเกมที่สะท้อนให้เขาได้เห็นว่าทีมลิเวอร์พูลชุดนี้อยู่ตรงจุดไหนในการพัฒนาทีม ผลการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้จึงสำคัญมาก ตอนนี้เป็นช่วงท้ายฤดูกาลแล้ว ดังนั้นผลการแข่งขันจึงสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ แมนซิตี้เป็นทีมที่ดีมากที่สามารถเอาชนะนิวคาสเซิลที่ลิเวอร์พูลเพิ่งชนะมาได้ ทั้งๆที่แมนซิตี้ไม่ได้ส่งผู้เล่นตัวจริงลงสนามครบด้วยซ้ำ แมนซิตี้จึงเป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีขุมกำลังนักเตะที่ยอดเยี่ยมเสมอ เรื่องต่อมาชล็อตเปิดเผยว่าเขาไม่คิดว่าฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลในเกมที่ชนะนิวคาสเซิลคือฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้แต่อย่างใด แม้ช่วง 60 นาทีสุดท้ายของเกมจะเป็นช่วงเวลาที่ดีก็ตาม แต่ 30 นาทีแรกของเกมไม่ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการเลย ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเคยเล่นดีกว่าเกมกับนิวคาสเซิลมาแล้ว ช่วง 30 นาทีแรกที่แข่งกับนิวคาสเซิลลูกทีมของเขาแทบไม่ได้เล่นบอลกันเท่าไหร่ มีลูกตั้งเตะที่กินเวลาเกิดขึ้นเยอะมาก ทำให้เป็นเรื่องยากที่จะหาโมเมนตัมที่ดี หรือหาจังหวะและความเร็ว เหมือนที่ลูกทีมของเขาทำได้ในชั่วโมงสุดท้าย เขาจึงชอบชั่วโมงสุดท้ายของเกมมากกว่า แต่มันก็ไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดอยู่ดี สำหรับเขาแล้วฤดูกาลนี้มีหลายเกมเลยที่ลูกทีมของเขาเล่นกันได้ดี แต่เล่นไม่ดีพอในกรอบเขตโทษทั้งสองฝั่ง อย่างไรก็ตาม 2 เกมล่าสุด ลูกทีมของเขาเล่นกันได้ดีมากในกรอบเขตโทษทั้งสองฝั่ง และผู้คนก็น่าจะเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าทีมกำลังเล่นได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าลูกทีมของเขายังคงเล่นในกรอบเขตโทษทั้งสองฝั่งได้ดีแบบนี้ต่อไป ผลการแข่งขันที่ออกมาก็จะแตกต่างจากเดิม เรื่องต่อมาชล็อตพูดถึงเกมที่แข่งกับนิวคาสเซิลเพิ่มเติมอีกว่า สิ่งที่เขาชอบในเกมนัดนั้น ก็คือลูกทีมของเขาเล่นตอนไม่มีบอลได้ดีมากๆ ประตูที่ 3 ที่ยิงได้เกิดจากการเพรสซิ่งสูง และเกิดจากจังหวะ transition เปลี่ยนรับเป็นรุกที่ดีมาก เกมที่แข่งกับนิวคาสเซิลลูกทีมของเขาเล่นบอลช่วงจังหวะ transition ได้ดีหลายครั้งมากๆ ฟอร์มการเล่นของนักเตะลิเวอร์พูลบางคนก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีสภาพร่างกายที่ฟิตมากขึ้น เนื่องจากได้ลงแข่งในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกบ่อยครั้ง เรื่องต่อมาชล็อตเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกำลังจะเข้าสู่สัปดาห์ที่ต้องลงเล่น 3 เกมในรอบ 7 วันอีกครั้ง ช่วง 7 วันนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายของทีมลิเวอร์พูลอีกครั้ง เพราะทั้ง 3 ทีมที่เจอในรอบ 7 วันต่อจากนี้ล้วนเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก ไม่เว้นแม้กระทั่งในรายการ FA คัพที่ต้องลงแข่งกับไบรตันที่สนามแอนฟิลด์ เรื่องต่อมาชล็อตพูดถึงฟลอเรียนเวียตว่าเวียตเป็นนักเตะที่ทำงานหนักมาก ไม่ใช่แค่ในสนามซ้อมเท่านั้น แต่ในโรงยิมด้วย แม้ในช่วงแรกเวียตจะมีปัญหาเรื่องร่างกายเล็กน้อย แต่เขาก็จำเป็นต้องส่งเวียตลงแข่งอยู่ดี เพราะวิธีนี้เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เวียตพัฒนาขึ้น เวียตจึงเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ แต่เวียตไม่ใช่นักเตะเพียงคนเดียวในทีมเท่านั้นที่เขาต้องทำแบบนี้ ที่ผ่านมาเวียตเล่นตอนมีบอลอยู่กับตัวได้พิเศษอยู่แล้ว บางทีตอนนี้สิ่งที่เวียตพัฒนาขึ้นก็คือการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ หลังได้เล่นบอลกับเพื่อนร่วมทีมใหม่มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนไม่มีบอลเวียตก็พัฒนาขึ้นมากเช่นกัน การลงเล่นในพรีเมียร์ลีกต้องเล่นให้ดี ทั้งช่วงที่มีบอลและช่วงที่ไม่มีบอลอยู่กับตัวเสมอ เรื่องต่อมาชล็อตพูดถึงเคอร์ติสโจนว่าแม้ฤดูกาลนี้โจนจะไม่ได้ลงเล่นทุกนาทีในสนาม แต่โจนก็ได้ลงเล่นเยอะมาก และโจนอาจโชคร้ายนิดหน่อยที่เพื่อนร่วมทีมในตำแหน่งกองกลางไม่ค่อยเจ็บกันในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามเขาก็คิดว่าโจนได้เล่นบ่อยในฤดูกาลนี้เยอะอยู่ดี สาเหตุที่ลิเวอร์พูลไม่ขายโจนก็เป็นเพราะเขาต้องการเก็บโจนไว้ใช้งานต่อไป สถานการณ์ของโจนในทีมตอนนี้จึงยังไม่เปลี่ยนแปลงไป สำหรับเขาแล้วโจนคือนักเตะเอาท์ฟิลด์จำนวน 16 คนที่ทีมต้องการใช้งานในระยะยาว รวมถึงนักเตะดาวรุ่ง 2 คนอย่างเทไนออนี่และลิโอเอ็นกูโมฮา การปล่อยนักเตะออกจากทีมไปทั้งที่เหลือผู้เล่นเอาท์ฟิลด์แค่ 16 คน คงเป็นเรื่องที่แปลกไปหน่อย เรื่องต่อมาชล็อตพูดถึงมิลอสเคอร์เคสว่าสาเหตุที่เคอร์เคสพัฒนามากขึ้นในตอนนี้ ก็เป็นเพราะเคอร์เคสได้เล่นบอลกับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้น และได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีบางช่วงเวลาของเกมที่เล่นไม่ดีก็ตาม หรือเล่นไม่ดีเท่ากับเกมอื่นๆ ความไม่สม่ำเสมอเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับนักเตะอายุน้อย และสิ่งเดียวที่เขาทำได้ในฐานะหัวหน้าโค้ชก็คือเชื่อใจและเชื่อมั่นในตัวลูกทีมต่อไป เพราะเขารู้ศักยภาพของเคอร์เคสเป็นอย่างดี และตอนนี้เคอร์เคสก็ได้แสดงศักยภาพออกมาให้เห็นแล้ว ว่ามีศักยภาพที่ดีแค่ไหน หากให้โอกาสได้ลงเล่น อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้ก็ยังมีเกมอีกมากมายที่เคอร์เคสต้องลงเล่น ทั้งในพรีเมียร์ลีกและในแชมเปี้ยนลีก นี่จึงเป็นเหตุผลที่เขามีความสุขมากที่โรเบอร์ตสันอยู่กับทีมต่อไป เพราะร็อบโบสามารถช่วยเหลือทีมได้เสมอ แต่ตอนนี้เคอร์เคสคือตัวอย่างที่ดีของนักเตะอายุน้อยที่ซื้อเข้ามา และในมุมมองส่วนตัวของเขาแล้ว เคอร์เคสยังไม่ได้ถึงจุดพีคในเส้นทางอาชีพของตัวเองแต่อย่างใด เคอร์เคสแค่พัฒนาขึ้นมากในฤดูกาลนี้ เรื่องต่อมาชล็อตพูดถึงเหตุผลที่เขาให้ลิเวอร์พูลซื้อชักเก้มาร่วมทีมว่าเขาพอใจมากที่ลิเวอร์พูลซื้อชักเก้สำเร็จ เพราะอย่างแรกเลยชักเก้เป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงมากๆ อย่างที่2ก็คือเพราะลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมเดียวที่สนใจในตัวชักเก้ ดังนั้นเขาจึงต้องชื่นชมทีมงานสรรหานักเตะและซื้อขายนักเตะที่ทำงานกันหนักมาก จนได้ตัวชักเก้ที่เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากๆมาร่วมทีมได้ การซื้อชักเก้มาร่วมทีม คือตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงโมเดลในการซื้อนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลในตอนนี้ ซึ่งก็คือการซื้อนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูง ทั้งในช่วงเริ่มต้นอาชีพ และในช่วงที่ผ่านการลงเล่นบอลภายในเวลาไม่กี่ปี แต่เป็นนักเตะอายุน้อยที่สามารถยกระดับทีมลิเวอร์พูลได้ และสามารถช่วยเหลือทีมได้เลยทั้งในระยะสั้น รวมถึงระยะยาวด้วย ช่วงหลังลิเวอร์พูลเซ็นสัญญานักเตะในลักษณะแบบนี้เข้าสู่ทีมเยอะมาก อนาคตของสโมสรลิเวอร์พูลในตอนนี้จึงอยู่ในจุดที่ดีมากๆ ทั้งในระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว อย่างที่เขาได้เคยพูดไปแล้ว สโมสรลิเวอร์พูลทำทุกอย่างด้วยเหตุผล การซื้อชาเก้มาร่วมทีม จึงไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากความตื่นตระหนก แต่เป็นการซื้อเพื่ออนาคตระยะยาว ที่คนในสโมสรได้ช่วยกันไตร่ตรองกันมานานแล้ว ทุกคนต่างรู้ดีอยู่แก่ใจว่าฟานไดค์จะไม่ได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ต่ออีก 10 ปี เพราะตอนนี้ฟานไดค์เหลือสัญญาอีกแค่ 1 ปีครึ่งเท่านั้น และฟานไดค์จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในช่วงเวลาที่เหลือนี้ หรืออาจอยู่กับทีมนานกว่านั้นด้วยซ้ำ หากฟานไดค์ยังคงดูแลสภาพร่างกายของตัวเองให้ฟิตสมบูรณ์แบบนี้ต่อไป การได้เห็นฟานไดค์ลงเล่นอย่างต่อเนื่องทุกๆ 3 วัน ถือเป็นเรื่องที่เป็นเกียรติอย่างยิ่งต่อสโมสร และทีมชาติเนเธอร์แลนด์ แต่สโมสรลิเวอร์พูลไม่ได้โง่ และทราบดีว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า สโมสรแห่งนี้ต้องอยู่ให้ได้ โดยไม่มีฟานไดค์เช่นเดียวกันกับนักเตะคนอื่นๆในทุกตำแหน่ง สโมสรลิเวอร์พูลไม่ได้มัวแต่คิดสนใจแค่เรื่องระยะสั้นเท่านั้น แต่ยังคิดถึงอนาคตระยะกลางรวมถึงระยะยาวอีกด้วย เวลาตัดสินใจเรื่องต่างๆ ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของชล็อตก่อนลิเวอร์พูลแข่งแมนซิตี้นะครับ ประเด็นต่อมามาดูบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจของคริสเวเทอร์สปูนกันนะครับ ล่าสุดคริสเวเทอร์สปูนนักข่าวสายการเงินจาก The Athletic ก็ได้ออกมาเขียนบทความวิเคราะห์และอธิบาย 3 เหตุผล ว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงสามารถใช้เงินมากกว่า 400 ล้านปอนด์ซื้อนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ เหตุผลที่ 1 ก็เป็นเพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาลิเวอร์พูลไม่ได้แค่ซื้ออย่างเดียว แต่ยังได้กำไรจากการขายนักเตะออกจากทีมด้วย โดยในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 สโมสรได้เงินคืนเกือบ 200 ล้านปอนด์จากการขายนักเตะตัวหลักอย่างลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูเยส จาเรล ควันซา รวมถึงเบนโดกออกจากทีม เงินที่ได้จากการขายนักเตะที่ปั้นขึ้นมาเอง homegrown อย่างควันซาและโดก ถูกบันทึกเป็นกำไรสุทธิ 100% ในปีนั้นทันที ซึ่งช่วยหักลบรายจ่ายในการซื้อนักเตะใหม่ได้อย่างมหาศาล เหตุผลที่ 2 ก็เป็นเพราะลิเวอร์พูลมีค่าเสื่อมราคาหรือยอดผ่อนจ่ายน้อย ณ ปัจจุบันการบันทึกรายจ่ายในการซื้อนักเตะใหม่ของสโมสรต่างๆในพรีเมียร์ลีกรวมถึงลิเวอร์พูลไม่ได้ลงบันทึกบัญชีรายจ่ายในการซื้อนักเตะเต็มจำนวนแต่อย่างใดแต่จะทยอยบันทึกรายจ่ายเป็นงวดๆตามกฎทางบัญชีของพรีเมียร์ลีกที่อนุญาตให้สโมสรพรีเมียร์ลีกทยอยบันทึกรายจ่ายจากค่าตัวนักเตะได้ตามระยะเวลาของสัญญาแทนการบันทึกจ่ายเงินก้อนโตเพียงครั้งเดียว ยกตัวอย่างเช่นหากซื้อนักเตะมาในราคา100ล้านปอนด์และเซ็นสัญญา5ปีสโมสรก็จะลงบันทึกเป็นรายจ่ายในบัญชีเพียงปีละ20ล้านปอนด์ต่อเนื่องไป5ปีซึ่งลิเวอร์พูลค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องนี้เนื่องจากก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลมีค่าเสื่อมราคาหรือยอดผ่อนจ่ายสะสมรายปีต่ำที่สุดในกลุ่มสโมสรชั้นนำเพียงแค่115ล้านปอนด์เท่านั้นทำให้สถานะทางการเงินเอื้อต่อการซื้อนักเตะใหม่เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งที่มีรายจ่ายส่วนนี้สูงเกือบ200ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลจึงยังมีช่องว่างทางบัญชีมหาศาลทำให้สามารถเซ็นสัญญากับนักเตะราคาแพงหลายรายพร้อมกันได้โดยที่ตัวเลขรายจ่ายรวมต่อปียังไม่เกินเพดานตามกฎการเงิน PSR ที่ยังใช้ในช่วงฤดูกาลนี้เหตุผลที่3เป็นเพราะในแง่ของรายได้ต่อปีลิเวอร์พูลได้ก้าวขึ้นเป็นสโมสรที่รวยที่สุดในอังกฤษแล้วโดยรายได้ฤดูกาล 2024-2025 พุ่งสูงมากถึง 702 ล้านปอนด์สูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกยกตัวอย่างเช่นรายได้จากการเซ็นสัญญากับ Adidas ทำให้ลิเวอร์พูลได้เงินการันตี 60 ล้านปอนด์ต่อปีพร้อมส่วนแบ่งจากยอดขายนอกจากนั้นแล้วการเปิดใช้งานอัฒจันทร์แอนฟิลด์โรดสแตนด์เต็มรูปแบบยังทำให้รายได้รวมจากวันแข่ง Matchday Revenue พุ่งเกิน 100 ล้านปอนด์เป็นครั้งแรกอีกด้วย แม้ตอนนี้สโมสรจะมีค่าใช้จ่ายค่าเหนื่อยนักเตะรวมกันสูงถึง 421 ล้านปอนด์แต่เมื่อเทียบกับรายได้ที่เติบโตขึ้นแล้วสัดส่วนค่าเหนื่อยจึงคิดเป็นเพียง 60% ของรายได้รวมเท่านั้นซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ปลอดภัยและสะท้อนถึงสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งมากของลิเวอร์พูลในเชิงธุรกิจทั้ง 3 เหตุผลนี้เองจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้สโมสรลิเวอร์พูลถึงสามารถใช้เงินมากกว่า 400 ล้านปอนด์ซื้อนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ นี่ก็เป็นข้อมูลจากทางคริสเวเทอร์สปูนนะครับผม ประเด็นต่อมามาต่อกันที่ข้อมูลจากเดวิดออนสตีนกันนะครับล่าสุดเดวิดออนสตีนก็ได้ออกมารายงานว่าคณะกรรมการค่าชดเชยฟุตบอลอาชีพ PFCC ได้มีคำตัดสินสิ้นสุดเกี่ยวกับกรณีการย้ายทีมของลีโอ เอ็นกูโมฮาปีกดาวรุ่งวัย 17 ปีที่ย้ายจากอะคาเดมี่ของเชลซีมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อเดือนกันยายน 2024 โดยลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเริ่มต้นที่ 2.8 ล้านปอนด์นอกจากเงินต้นดังกล่าวดีลนี้ยังมีเงื่อนไขเพิ่มเติมที่อาจทำให้มูลค่ารวมพุ่งสูงถึง 6.8 ล้านปอนด์หากนักเตะทำผลงานได้ตามเป้าหมาย add-on เช่นจำนวนการลงสนามในทีมชุดใหญ่การเซ็นสัญญาอาชีพและความสำเร็จในระดับทีมชาตินอกจากนี้เชลซียังถือสิทธิ์ส่วนแบ่ง 20% ของกำไร หากลิเวอร์พูลมีการขายนักเตะออกจากทีมในอนาคต การเข้ามาของริโอ เอ็นกูโมฮาส่งผลต่อทิศทางการทำทีมของลิเวอร์พูลอย่างมีนัยสำคัญ สโมสรตัดสินใจไม่ดึงตัวผู้เล่นใหม่เข้ามาแทนที่หลุยส์ ดิอาซส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะต้องการเปิดพื้นที่ให้ริโอได้แจ้งเกิด โดยมีเพียงโคดี้ กักโปและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นแกนหลักคนสำคัญในแนวรุก การตัดสินใจนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่ทีมงานโค้ชมีต่อศักยภาพของริโอ นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม ริโอสร้างความประทับใจได้อย่างรวดเร็ว เริ่มตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นที่ทำไป 2 ประตู 2 แอสซิสต์จนชนะใจอาร์เนอร์ สล็อตหัวหน้าโค้ชของทีม โดยริโอลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ครั้งแรกในรายการ FA คัพรอบ 3 ที่ลิเวอร์พูลพบกับแอคคิงตันสแตนลีย์ก่อนแจ้งเกิดเต็มตัวในพรีเมียร์ลีกนัดเดบิวต์ด้วยการยิงประตูชัยในนาทีที่ 100 ช่วยให้ทีมพลิกชนะนิวคาสเซิลหลังตามหลังก่อน0-2 โดยปัจจุบันริโอลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว 13 เกม รวมทุกรายการ 349 นาที มักถูกส่งลงมาเป็นตัวทีเด็ดพลิกเกม หรือในสถานการณ์ที่ทีมต้องการประตู สรุปแล้วนะครับลิเวอร์พูลต้องจ่ายเงินเบื้องต้นให้กับเชลซีประมาณ 2.8 ล้านปอนด์รวมโบนัส add-on ตามผลงานสูงสุดอีก 6.8 ล้านปอนด์ถ้าริโอทำสำเร็จนะครับ และบวกกับส่วนแบ่งกำไรจากการขายครั้งต่อไปอีก 20%นะครับ ก็เรียกได้ว่าเชลซีนะครับก็รอรับทรัพย์ก้อนโตจากลิเวอร์พูลในอนาคตต่อได้เลยนะครับ หากลิเวอร์พูลขายริโอออกจากทีมในอนาคตนะครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ